สวัสดีค่ะ ราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ 27 มิถุนายน 2568 ราคาทองไทยวันนี้ครั้งที่ 1 เมื่อเวลา 9 นาฬิกา 10 นาที ปรับตัวลดลง 200 บาทนะคะ ราคาทองคำแท่ง รับซื้อบาทละ 51,000 บาท ขายออกบาทละ 51,100 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 49,982 บาท 52 สตางค์ ขายออกบาทละ 51,900 บาท ทองคำแท่ง 2 สลึง รับซื้อ 25,500 บาท ขายออก 25,550 บาท ทองรูปพรรณ 2 สลึง รับซื้อ 24,991 บาท 26 สตางค์ ขายออก 25,950 บาท ทองคำแท่ง 1 สลึง รับซื้อ 12,750 บาท ขายออก 12,775 บาท ทองรูปพรรณ 1 สลึง รับซื้อ 12,495 บาท 63 สตางค์ ขายออก 12,975 บาท ทองคำแท่งครึ่งสลึง รับซื้อ 6,375 บาท ขายออก 6,387 บาท 50 สตางค์ ทองรูปพรรณครึ่งสลึง รับซื้อ 6,247 บาท 82 สตางค์ ขายออก 6,487 บาท 50 สตางค์ค่ะ ราคาดังกล่าวยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ และราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ กรุณาสอบถามเจ้าหน้าที่ของร้านทองอีกครั้งค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอให้โชคดี มีความสุข สวัสดีค่ะ